สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับมาสรุปบรรยากาศตลาดหุ้นในภาคเช้าพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายไปพร้อมๆกันนะครับในวันนี้พฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะนะครับถือว่าวันนี้เปิดเป็นวันแรกนะครับหลังจากหยุดในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์นะครับและการเปิดตลาดตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเซ็ตอินเด็กซ์ไทยวันนี้ยังคงสามารถยืนอยู่ในแดนบวกได้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยบรรยากาศวันนี้ขึ้นไปสูงสุดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งเก้า จุดบวกขึ้นไปถึงกว่า สิบเจ็ด จุดในขณะที่จุดต่ำสุดในวันนี้ในระหว่างวันช่วงครึ่งเช้ายังคงยืนอยู่ได้ในแดนบวกเช่นเดียวกันนะครับจุดต่ำสุดระหว่างวันบวก ประมาณ แปดจุดหนึ่งสาม จุดนะครับเซ็ตอินเด็กซ์ไทยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดเก้าหก จุดฉะนั้นบรรยากาศตลาดหุ้นไทยนะครับปิดตลาดในช่วงภาคเช้าพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันนะครับยังคงอยู่ในระดับแถวๆใกล้ๆเกือบจุดสูงสุดนะครับบวกขึ้นมาได้ สิบหกจุดหนึ่งสี่ จุดครับเซ็ตอินเด็กซ์ไทยปิดครึ่งเช้า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสามจุดเก้าเจ็ด จุดในขณะที่มาดูในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายจะเริ่มเห็นมูลค่าการซื้อขายก่อนหน้านี้นะครับถ้าไปดูก่อนที่จะปิดช่วงสงกรานต์เฉลี่ยที่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทวันนี้หลังจากที่ผ่านพ้นในช่วงเทศกาลหยุดยาวอย่างสงกรานต์ไปเริ่มเห็นในเรื่องของมูลค่าการซื้อขายกลับขึ้นมากระเตื้องขึ้นมาบ้างนะครับตอนนี้ปาไปแล้วในช่วงครึ่งเช้า สองหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทครับ ส่วนอานิสงส์อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้เซ็ตอินเด็กซ์ไทยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นมาได้นะครับหลังจากที่มีการปิดทำการตลาดไปหนึ่งในนั้นคือเรื่องของปัจจัยราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับจากราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นวันนี้จะเห็นได้จากมูลค่าการซื้อขาย ห้า อันดับหลักทรัพย์นะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวกับพลังงานทั้งนั้นแน่นอนว่านำมาอันดับหนึ่งนะครับปตท.บวกขึ้นมาแล้วถึงกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สิบเจ็ด บาทนะครับล่าสุดราคาปิดกระดานในช่วงครึ่งเช้า สามร้อยห้าสิบเอ็ด บาทตามมาด้วยปตท.สผ.ครับบวกขึ้นมาถึง แปด บาทหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาหน้ากระดานล่าสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทส่วนในกลุ่มแบงก์เช่นเดียวกันนะครับในรอบสัปดาห์นี้จะเริ่มเห็นการทยอยประกาศในเรื่องของผลประกอบการออกมาวันนี้ เค-Bank มีการอ่อนตัวลงเล็กน้อยครับลงไป หนึ่ง บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด สองร้อยสามสิบสาม บาทครับส่วน InTouch นะครับบวกขึ้นมาได้ ยี่สิบห้า สตางค์ราคาหน้ากระดานล่าสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด บาทและตัวสุดท้ายที่ยังอยู่ในกลุ่มของพลังงานอย่าง พี ที ที จี ซี ก็มีการขยับตัวขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับบวกขึ้นมาแล้วกว่า สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สอง บาทราคาหน้ากระดานล่าสุด ห้าสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าในกลุ่มพลังงานที่มีการบวกขึ้นในวันนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นในกลุ่มดัชนีที่มีการดันดัชนีขึ้นไม่ว่าจะเป็นปตท.ปตท.สผ. พี ที ที จี ซี นะครับรวมไปถึง Advance และก็ไทยออยล์ที่วันนี้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นส่วนตัวที่มีการกดดัชนีในวันนี้หนีไม่พ้นนะครับทางด้านของเกี่ยวกับทางธนาคารนะครับอย่างเบหรือธนาคารกรุงศรีนะครับ บี ดี เอ็ม เอส เค-Bank ซี พี โอ นะครับและก็รวมไปถึง เอส ซี บี ที่วันนี้เห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงแล้วก็เป็นการปรับลดในเรื่องของระดับดัชนีที่มีการปรับตัวลดลงครับ จากมุมมองของบรรยากาศตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้แน่นอนว่าได้ปัจจัยหนึ่งนะครับหนึ่งในนั้นคือเรื่องของราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งผลให้เซ็นเด็กไทยหลังจากที่ผ่านพ้นในช่วงเทศกาลหยุดยาวนะครับจะเริ่มเห็นราคาน้ำมันมีการดีดตัวแล้วก็กลุ่มของพลังงานมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นซึ่งราคาน้ำมันดิบล่าสุดนะครับที่มีการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันดิบเบรนท์นะครับหรือแม้แต่เวลเท็กซัสที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่งนะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาจากเรื่องของทิศทางทางด้านของพลังงานนะครับหรือทางด้านสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐหรือ อี ไอ เอ มีการเปิดเผยตัวเลขปริมาณน้ำมันดิบนะครับที่ล่าสุดนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยเพียงแค่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลสำหรับน้ำมันดิบคงคลังซึ่งถือว่าน้อยกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการเอาไว้นะครับซึ่งก่อนหน้านี้คาดการเอาไว้ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลส่งผลให้เวลเท็กซัสนะครับล่าสุดนะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นปิดที่ระดับประมาณ ห้าสิบหก เหรียญนะครับแล้วก็สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วก็ปิดตลาดที่ประมาณ หกสิบ เหรียญฉะนั้นสังเกตนะครับว่ากลุ่มน้ำมันหรือพลังงานมีการดีดตัวเพิ่มขึ้นส่งผลให้บรรยากาศตลาดหุ้นไทยในวันนี้กลุ่มพลังงานก็เลยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามไปด้วยฉะนั้นกำหนดกลยุทธ์ในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้อย่างไรดีนะครับกลุ่มพลังงานยังคงน่าสนใจหรือไม่รวมไปถึงในรอบสัปดาห์ที่จะผ่านไปนี้นะครับจะเริ่มเห็นการทยอยประกาศเกี่ยวกับผลประกอบการทางด้านของกลุ่มแบงก์จะน่าสนใจด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับคุณประกิตสิริวัฒนเกตครับสวัสดีครับคุณประกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ดูจากมุมมองแนวโน้มวันนี้ถือว่ากลุ่มพลังงานนี่ถือว่าโดดเด่นมากไหมครับเพราะว่าดูมีการดีดตัวขึ้นมาจนดันดัชนีขึ้นมาได้กว่าประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด จุดเลยครับ
ก็ก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อ
ครับ
นะครับแล้วก็เพราะว่าถ้าเราไปดูราคาจริงๆเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยมันทำนิวไฮในรอบสี่เดือนแต่ว่าตัวกลุ่มพลังงานเนี่ย ยังห่างไกลจากสูงสุดในรอบสี่เดือนพอสมควรนะครับโดยเฉพาะตัวปตทกับปตทสผ
ครับ
ผมคิดว่าด้วยความ laggard แบบนี้เนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่ทำให้ตัวทั้งปตทและสผเนี่ยขึ้นต่อได้นะครับ
ครับแสดงว่าถ้าดูมุมมองแบบนี้อัพไซด์น่าจะยังคงเหลืออีกเยอะถูกไหมครับ
ครับใช่ครับ
ทั้งตัวของกลุ่มปตทปตทสผ พี ที จี ซี ถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับก็ยังมีโอกาสขึ้นต่ออีกครับ
ทีนี้ ครับแล้วถ้าดูในกลุ่มแบงค์ล่ะครับคุณประกิตครับ
กลุ่มแบงก์ผมคิดว่ามันมันอาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับเพราะว่าผลประกอบการที่กำลังจะประกาศออกมาเนี่ยไม่ได้โดดเด่นมากแล้วก็หลายๆแบงก์เนี่ยจะมีการปรับลดเป้าการปล่อยสินเชื่อในปีนี้ลงนะครับอาจจะเป็นตัวกดดันบ้างแต่ว่าแต่ว่าคงไม่ถึงขนาดว่าทำให้ราคาปรับลดลงนะครับแต่ว่าขึ้นไม่ได้ขึ้นร้อนแรงอะไร
ครับ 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 อืม
นะครับ
ฉะนั้นใครที่ยังถืออยู่ยังถืออยู่ได้ไหมครับสำหรับกลุ่มแบงค์ครับ
เราทำถือได้ครับถือได้
ครับ แนะนำเป็นในตัวกลุ่มไหนดีครับตัวกลุ่มแบงค์ฮะ
ครับ ครับ ครับกลุ่มแบงค์แน่นอนเราก็ยังคงยังชอบตัว K-Bank อยู่เป็นหลักนะครับก็ยังสามารถซื้อเพื่อลงทุนได้นะครับ
ครับ ครับแล้วถ้าเป็นแบงค์ขนาดเล็กครับ
ขนาดเล็กผมยังชอบ ที เอ็ม บี อยู่ครับ
ที เอ็ม บี นะครับ
ครับ
ที่น่าสนใจในกลุ่มแบงก์ขนาดเล็กยังคงเป็น ที เอ็ม บีนะครับ
ครับครับ
ฉะนั้นถ้าดูจากภาพรวมในช่วงนี้หลังจากผ่านพ้นในช่วงของเทศกาลหยุดยาวไปแล้วยังคงมีปัจจัยไหนที่ตอนนี้เรายังคงต้องรอจับตาบ้างไหมครับคุณประกิตครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยหลังสงกรานต์เนี่ยเรามักจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเพราะมีเรื่องการเก็งกำไรผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างกลุ่มพลังงานเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่อง stock loss เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรมันจะดีขึ้นจากงวดไตรมาสสี่ค่อนข้างเยอะแต่ก็คงยังสู้ตอนไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วไม่ได้นะครับแต่กลุ่มอื่นที่จะดีขึ้นอย่างมีนัยยะเนี่ยเช่นพวกกลุ่มสายการบินกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มสื่อสารพวกนี้เนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
กลุ่มพวกปิโตรเคมีก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันพวกนี้เราสามารถ trading เก็งกำไรได้นะครับก็เรียกได้ว่าตามสถิติแล้วเนี่ยหลังสงกรานต์ตลาดหุ้นไทยมักจะมีการปรับเพิ่มขึ้นซึ่งตอนนี้ก็เป็นไปตามสถิติที่ที่เราแจ้งไว้ก่อนที่จะถึงช่วงสงกรานต์นะครับ
ครับมันจะทำให้ภาพเป็นลักษณะนี้เกือบตลอดช่วงเดือนเมษายนเลยไหมครับคุณประกิตฮะ
ครับครับครับก็มีโอกาสครับแต่ว่าก็ต้องระวังช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับแรงกดดันมันก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ
อืม ครับ
การพิจารณาการยกร่างรัฐธรรมนูญมันก็จะแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นวันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะเริ่มมีการพูดถึงเรื่องร่างรัฐธรรมนูญมากขึ้นแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องเริ่มระวังมากขึ้นนะครับรวมไปถึงสถานการณ์ต่างประเทศนะครับ
ครับ
การชำระหนี้นะครับของรัสเซียนะครับจะมีปัญหาไหมรวมไปถึงเรื่องของกรีซด้วยนะครับก็จะเป็นแรงกดดันนะครับ
ครับ ครับ ส่วนในช่วงระยะสั้นนี้ถ้ามองในเรื่องของกรอบดัชนีให้ไว้ประมาณเท่าไหร่ดีครับ
ผมว่ามีโอกาสเทสหนึ่งห้าหกแปดนะครับส่วนย่อคงไม่น่าต่ำกว่าหนึ่งห้าสามหกนะครับ
ครับ ย่อไม่ต่ำกว่าหนึ่งห้าสามหกแล้วครับแล้วก็เทสด้านบนแนวต้านหนึ่งห้าหกแปดนะครับ
ครับครับ ครับ ครับครับครับ
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณประกิตครับ
ครับเข้าใจเลยครับ
สวัสดีครับนี่ก็เป็นมุมมองจากผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับให้มุมมองไว้แน่นอนว่าทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาราคาน้ำมันมีการปรับตัวถีบขึ้นกลุ่มพลังงานค่อนข้างน่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับที่แนะนำไว้ถ้าดูจากภาพรวม upside น่าจะยังคงเหลืออยู่เยอะหลังจากที่ราคาพลังงานก่อนหน้านี้โดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มพลังงานนั้น laggard ค่อนข้างมากนะครับส่วนในกลุ่มแบงค์นะครับที่น่าสนใจในตอนนี้คุณประกิตยังคงมองว่า เค-Bank ยังคงน่าสนใจในขณะที่กลุ่มเล็กสำหรับกลุ่มแบงค์นะครับยังคงเป็นตัว ที เอ็ม บี แล้วก็กลุ่มที่เริ่มมีการทยอยประกาศเรื่องของผลประกอบการหลังจากนี้แล้วก็กลุ่มที่น่าจะได้รับอานิสงส์โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลนี้แน่นอนหนีไม่พ้นทางด้านของกลุ่มการท่องเที่ยวนะครับกลุ่มโรงแรมกลุ่มสื่อสารและก็รวมไปถึงปิโตรเคมีที่เป็นลักษณะของการ trading ที่น่าสนใจในช่วงนี้ประเมินนะครับในช่วงของแนวรับแนวต้านในช่วงนี้ช่วงสั้นถ้าหากว่าย่อลงมาน่าจะอยู่แถวระดับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นแนวรับและก็แนวต้านอาจจะมีการขึ้นไปทดสอบได้ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด จุดครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงบ่ายนี้นะครับใครติดตามไม่ทันนะครับไปติดตามย้อนหลังได้ผ่าน YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และอย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์ได้ที่แฟนเพจ Stop Loss ได้เช่นเดียวกันติดตามทุกความเคลื่อนไหวในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นได้เช่นเดียวกันครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบัณฑิตประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ